มาวันนี้มาพบกับ kangonlineพระเครื่องนะวันนี้เรามีพระเครื่องมาอะไรท่านผู้ชมได้ดูมั่ง นี่อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินเนี่ยเนื้อจะออกเหลืองอมเขียวนะ ดูลักษณะ อันนี้อาจจะไม่ทันยุคแรกๆนะแต่ว่า ผ่านการปลุกเสกแน่นอนดูจาก ลักษณะแล้วก็ วรรณะผิว กระแสเนื้อทอง เหลืองผสม นะ เราก็ไม่รู้ว่า ยุคนั้นเขาผสมอะไรบ้าง ในการหล่อ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่สวย นะสวยเดิมๆเขาเรียกว่าสวยเดิมๆ แตกต่างจากทองเหลือง ยุคใหม่ๆนะ นี่เราก็เอามาเปรียบเทียบกันดูได้อันนี้อันนี้จะออกวัดทุ่งน้อยนะเนี่ยวันนะเหลืองอมเขียวเหมือนกัน นะ พิมพ์ก็จะแตกต่างกันไป ลักษณะ แต่ก็กระแสเนื้อก็ยังใกล้เคียงกัน พิมพ์นี้ก็ยังเล่นซื้อขายกันอยู่ในหลักพัน พันขึ้นนะ แต่องค์นี้จะ เป็นพิมพ์ลักษณะพิมพ์เหมือนพิมพ์ขี้ตานะแล้วก็ช่วงตรงปากนี่ก็จะคือเขาหล่อหล่อมาไม่เต็ม นะ แต่เรื่องการใช้พุทธคุณนี่ สามารถ ไปเลี่ยมแล้วของขึ้นคอได้เลยนะ ไปไหนก็แคล้วคลาดภัยอะไรต่างๆนะ อันนี้จะเป็นอีกองค์หนึ่งองค์ไฮไลท์เลยท่านผู้ชมนี่ จะเป็นหลวงพ่อเงินออกกุวัดขวางนะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆว่า อันนี้กระแสเนื้อก็จะ เนื้อหลงอมเขียวเหมือนกันนะแต่ดูเดี๋ยวดูความคมชัดของพระว่า ความคมชัดของ อ่ะท่านผู้ชม นี่นะเรามาดูใกล้ๆความคมชัดของ เราเปรียบเทียบกับสามองค์เนี่ย นะ เปรียบเทียบกัน อันนี้จะออกกันคนละวัดนะท่านผู้ชม จะออกแนวกันคนละพิมพ์ นี่อันนี้เรามาดูดูใกล้ๆดูชัดดูความคมชัดขององค์นี้ อันนี้จะอ่าจะเป็นกุของวัดขวาง นะ กุวัดขวาง วัดขวางฐานก็จะสูงนะ ทรงเป็นพิมพ์ขี้ตาม เว้าคอจะลึกความคมชัดของจีวร ดูในร่องจีวรจะคมลึกมากเลย นะด้านข้างก็จะมีรอยตะไบ เก็บงานจากงานหล่อ ดูผิว ริ้วจีวรก็ยังคม ด้านบนก็จะเป็นหล่อไม่ค่อยเต็ม ถ้าเป็นยุคใหม่ๆก็จะหล่อกันเต็ม นะ อันนี้ดูอันนี้การการเก็บงานของของช่างนะก็จะมีรอยตะไบ นะริ้วจีวรก็ยังคม คมชัด ดูร่องหูร่องตานะ ช่วงคอเนี่ยก็จะเป็นลึกลึกมาก สังเกตยังไงก็จะมีเส้นตรงคอด้วย อ่าเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เออ ริ้วจีวรก็ยัง ยังคม นะดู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  อันนี้เป็นงานเก็บงาน รอยตะไบความคมชัดของหลวงพ่อเงินกุวัดห้วยขวาง นะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของพิมพ์วัดห้วยขวาง สวยเดิมๆองค์นี้ ถ้าไปเลี่ยมทองฟังเพชรนี่ เข้าขั้นว่างามอีกองค์หนึ่งของ ในวงการเลยนะนี่ สวย ยังเดิมๆอยู่เลย นี่ก็เป็น สามเนื้อที่เราจะให้ดู ต่างคนต่างพิมพ์นะ กระแสเนื้อ มีความคมชัด อ่า นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะรูปภาพของหลวงพ่อเงิน นะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นพระกุ อ่าเป็นพระกุ นะ เป็นพิมพ์ขุนแผน อันนี้ก็เป็น สมเด็จ สมเด็จองค์เล็กนะ ท่านผู้ชม ขนาดห้อยคอเลยนะ ไปเลี่ยมทองฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นี่นี่สมเด็จนะใครที่ชอบแนวสมเด็จนะจะมีตอกโคดอุด้านข้างด้วย นี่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  อันนี้จะเป็นพิมพ์พระนอน นะ พิมพ์พระนอน กระแสยุคเนื้อก็ นี่ คล้ายๆกัน นะแต่อยู่ที่กาลและเวลาว่า สร้างยุคไหนปีไหน แล้วก็ อันนี้เป็นหล่อโบราณนะท่านผู้ชมเป็นหล่อโบราณ นะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นพิมพ์ หลวงปู่ทวดนะที่ได้มานี่ ในพิมพ์หลวงปู่ทวดเนี่ย อันนี้ เดิมๆเลยนะ ใต้ก้นหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดองค์นี้จะตอกโค้ดเป็นรูปช้างนะ จะเป็นรูปช้างอยู่ อยู่ในโค้ดนะรุ่นนี้ สวยเดิมๆองค์นี้ เดิมฮะ แบบสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนะนี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์เนื้อดินนะ อันนี้เนี่ยตรงตรงรอยแมงสาบแทะหรือเปล่า <coughs> ไม่เป็นไร เรามีอ่าเรามีพระเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ศึกษากันว่า คนชอบเล่นพระก็ พยายามหาพระแท้ๆแล้วก็สะสมเก็บวันหนึ่ง จะมีคุณค่าทางจิตใจนะ ถ้าเรา อยากจะขายต่อให้คนที่อยากจะบูชาหรือคนที่ศึกษา นะโอกาสที่ ไปเลี่ยมคล้องคอเป็นพุทธคุณนี่ นะ หลวงพ่อเงิน นะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เนื้อดินนะท่านผู้ชม นี่เห็นชัดๆไหม นี่ ค่อยๆดูกัน วันนี้เรามีนำเสนอมาให้ดูว่าเออเราไปได้อะไรมามั่ง นี่ หลวงพ่อเงินแบบ มันบ้านอะไรที่เขาเก็บไว้นะนี่ อ่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวที่เดี๋ยวล่วงแตกนะเดี๋ยววางไว้ก่อน นะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นางพญานะ อันนี้เป็นพิมพ์รู้สึกว่า ยังไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะแต่ว่าเอา เนื้อหาดิน แก่งมากเลย องค์นี้ก็องค์นี้ก็ยังสวย นะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น เป็นเนื้อดินปางเปิดโลกนะกุเตาทุเรียนสุโขทัย นะอันนี้อันนี้จะองค์จิ๋ว องค์จิ๋วต้อง ใส่ใส่ไว้ในนี้เพราะว่าการหล่นเผื่อจะแตกหักได้นะ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็สมัยนี้ก็หายากกันทุกวิ เริ่มหายากละ เพราะว่า หลายๆคนในพื้นที่เขาก็องค์เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะ พุทธคุณไม่เรื่องไม่ต้องพูดถึงแคล้วคลาดคงกระพัน ไปไหน ใครก็รักนะครับผมนี่ อ่านี่องค์นี้อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์อ่าเหรียญกรมหลวงชุมพรนะ องค์นี้จะเป็นปีห้าศูนย์นะ มีกรมหลวงไว้ไม่ผิดหวังนะไปไหนก็แคล้วคลาด นะ ใครๆที่นับถือกรมหลวงก็ เอาไปเลี่ยมทองของคอได้เลย ท่านผู้ชมสวยเดิมๆ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ นี่หลวงพ่อคูณล้อมเมกนะมี ล้อมเมก มันเป็นธรรมจักร วงวงล้อเขาเรียกว่าวงล้อ สวยเดิมๆอีกเหรียญหนึ่งนะที่เป็นเหรียญที่น่าเก็บไว้ นี่องค์นี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเหรียญตางประจวบคีรีขันธ์นะ วัดเขาอะไรนะ เพื่อนๆลอง ใครที่ชอบเล่นพระก็นะศึกษากันว่า มันมีประโยชน์หลายๆด้านหลายๆ ดีกว่าไป ติดยาเสพติดหรือ อ่ามาเล่นพระกันเนี่ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นหลายๆคนก็เข้ามาเล่นพระมาศึกษาพระว่า ช่วงนี้อะไรดัง หลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะก็ดังช่วงนี้ ก็เป็นอะไรที่หายากอันนี้หลวงพ่อวัด ออกวัดราชบุรีนะ ปิดตา ผมจะสไตล์ชอบพระปิดตาแล้วก็ เจอก็ผมก็จะซื้อเก็บไว้ นะอันนี้เป็นเนื้อผง ท่านผู้ชม อืมมีอะไรท่านผู้ชมดูดูนี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนี่นี่อันนี้เป็น ซุ้มกอเป็นพิมพ์ซุ้มกอ นะ อาจจะขึ้นกุลานดอกไม้ขึ้นในหลายกุนะของในจังหวัดกำแพงเพชรนะ แล้วแต่พิมพ์ทรงเนื้อหา เนื้อนุ่มอะไรแบบนะองค์นี้ก็ถือว่า นะ ไม่ถึงยุคเก่าแต่ก็พุทธคุณเรื่องโดดเด่นนี่ นะใครมีซุ้มกอไว้ก็ แคล้วคลาดนะท่านผู้ชม มีอะไรดูอีกไหมที่ได้มานี่ก็จะ อันนี้อะไรเห็นชัดไหม หลวงพ่อหนุ่ยอ่ะ อ่ามีอะไรท่านผู้ชมได้ดูอีก ขออนุญาตวางนะครับ ขออนุญาตวาง อ่านี่นี่ เป็นพิมพ์นางพญานะ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรง อ่า มีเราก็มีให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันว่าเออ แลกเปลี่ยนความคิดกัน อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นพิมพ์ขุนแผนใบพุทรานะ อ่า อยุธยาอยุธยา นี่ท่านผู้ชมอ่ะ องค์นี้นี่เลี่ยมทองนะ สำหรับหนุ่มๆคล้องนะ เปิกเปิกองค์นี้นะ อ่ะเรามีเรามาให้ชมให้ดูกันแล้วว่าเออ ส่วนพระหลักๆเนาะ จะเป็นพิมพ์ นะนี่ก็จะเป็นนาง วางนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวได้ได้อะไรมาบ้าง นี่อันนี้เป็นพิมพ์นางพญารุ่นผสมผงเก่าจังหวัดพิษณุโลกนะ นี่เดี๋ยวเราแกะให้ท่านผู้ชมได้ดู เนื้อหานี่แขนอ่อนช้อยนะลองแขนจะลึก นะ รอยนี้คือรอยตัดตอกนะท่านผู้ชม นี่ ดูนี่รอยตัดตอกด้านข้างนะ นะเรามาชมกันต่อ อันนี้เป็นเนื้อผสมผงนางพญาเก่า นะ หารุ่นเก่าไม่ได้ก็รุ่นนี้แหละคล้องเนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอันนี้จะเป็นพิมพ์เข่าตรง นะนี่อ่ะ เนื้อหานี่ปึ๊กปักปึ๊กปัก สำหรับยุคแรกๆนี่ก็จะโอ้โห หาไม่ได้ง่ายๆนะนอกจาก บุญเกื้อหนุนกันแล้ว บางทีต่อให้มีเงิน แล้วเจ้าของเขาไม่ปล่อยให้เราบูชานะเราก็ยากเหมือนกันก็จะได้มา อันนี้เป็นรุ่นผสมผงเก่านะจังหวัดพิษณุโลก นะท่านผู้ชม อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้จะเป็น หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะ เป็นรูปหล่อ รุ่น เราหายุคแรกๆไม่ได้รุ่นนี้ก็ใช้ได้หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะมีพุทธคุณเหมือนกันทุกรุ่นนะ อันนี้เป็นพิมพ์เหมือนหล่อฉีด เห็นไหม นี่ มีรอยตะไบเก็บงานแล้วก็ หลวงพ่อทบเนี่ยตอกตอกโคนหลวงพ่อทบมีเก็บงานรอยตะไบ นะ ผ่านการเสกมาเหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชม หลวงพ่อทบนี่ใครหลายๆคนก็ศรัทธา นะมีตะกรุดของท่านพยัญของท่านรูปหล่อหน้าฝรั่ง นะ ปิดตา ไม่ใช่ปิดตา อ่า พิมพ์อุ้งบาพิมพ์พุทธกวักเล็กพุทธกวักใหญ่ นะ หน้าฝรั่งฐานสูงฐานเตี้ยนะของหลวงพ่อทบนี่ พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเซียนหลายๆท่าน มีไว้ในครอบครองเยอะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกปล่อยบูชา มาให้เราได้ หมุนเวียนในตลาดเพราะว่านับวันยิ่งหายากขึ้นทุกๆวัน นะ เดี๋ยวผมมีองค์ให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่อ่า อันนี้จะเป็นองค์ที่ผมใช้เป็นประจำนะ อ่า อันนี้เป็นพิมพ์ นี่เนื้อตะกั่วก็หายากอีกเหมือนกัน นะพบน้อยไม่ค่อยได้ พิมพ์ เรามีให้ท่านผู้ชมดูก็ นะติชมกันได้นะครับผมว่าเออดีหรือไม่ดียังไงนะติชมกันได้เราก็มีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า อืมเผื่อท่านผู้ชมหลายๆคนไปเจอ โอ้แบบนี้นี่หลวงพ่อทบนี่อะไรเงี้ยอ่ะ อันนี้เป็นพิมพ์หลวงปู่โตะนะท่านผู้ชม อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะ ก็ <laughs> ยุคแรกก็หายากนะ อ่ามีอะไรนะ อันนี้วัด ตะบะขาวหายนะอันนี้ก็ จะสร้างศาลาสร้างอะไรก็เนี่ยเขาไปขุดพบเจอ ก็ ไปได้มา ตรงนี้ก็ใช้ใช้ประจำอยู่เหมือนกันนะ วัดตะบะขาวหายจังหวัดพิษณุโลกนะนี่ผู้ชม เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะ พิมพ์เล็ก อิสวาสุนะ อันนี้จะมาให้ชมกัน อันนี้ก็ใช้ใช้อยู่ประจำเหมือนกันว่าไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดเนาะ เนี่ยอันนี้มีเรามีไฮไลท์มีจุดเด่น นะก็จะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อเงินนะ ที่เอามาที่มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วยังไง คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ kangonlineพระเครื่องนะครับผม